แผนกวิชาช่างยนต์นะครับ นำโดยคุณครูอำนาจอินทรสอนครับขออนุญาตเรียนแนะนำท่านครับวันนี้ท่านหัวหน้าแผนกวิชาช่างยนต์นะครับ
คือสาขาปทุมวันและขยายสาขาเพิ่มเป็น 5 แห่ง ในปี พ.ศ. 2542 บริษัท ACS
ทุกยี่ห้อด้วยบริการที่ครบวงจรที่สุดในประเทศไทย ชั่วโมงนี้อาจกล่าวได้อย่างละเอียดว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญในเรื่องยานยนต์และเป็นผู้ที่ได้รับการยอมรับใน
To start work either as a cashier or as a technician and grow your way and
แคชเชียร์นะคะ หรือว่าจะเป็นช่างฟิตเตอร์หรือช่างเทคนิคนะคะ ทุกคนมีโอกาสที่จะ
วิธีการรับรถวิธีการนำเสนอสินค้าแล้วก็ผลิตภัณฑ์ต่างๆ สิ่งพวกนี้ บีควิก เรามีสอนให้ เพราะฉะนั้นไม่ต้องเป็นห่วง ค่อยๆเรียนรู้ค่อย
อันนี้ไม่ได้รับเลยครับผมรับผู้ชายอย่างเดียวครับ
อ๋อครับผมครับ
ถ้าเกิดผู้หญิงจะเป็นตำแหน่งเจ้าหน้าที่บริการลูกค้าก็เฉพาะผู้หญิงช่างก็เฉพาะผู้ชายอย่างเดียว